สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้จะมานำเสนอรถครอบครัวนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Toyota Innova 2.0V นะคะ เป็น LPG นะคะ ปี 2013 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า กระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันต่อนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับลายไม้นะคะ สวยๆเรียบหรูแบบนี้เลย ภายในคอนโซลเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ ลูกค้า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังคนนั่งกัน ด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะหนังสีเบจเป็นเบาะแยกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเดินไปด้านหลังได้เลย มีจอให้พร้อมพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ กว้างขวางเลยนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลย เป็นรถครอบครัวที่อยากแนะนำลูกค้าเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Innova คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ Innova นะคะ โลโก้ Toyota นะคะ 2.0V คันนี้นะคะ นั้นเปิดให้ชมนะคะ เป็นไงคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้า มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนไม่แพงเลยนะคะ เพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 429,000 บาท รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083056 นะคะ 0474 นะคะ วันนี้แนนก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ